ฮัลโหลจ้าฮอตบ้านแล้วจ้า
We're home.
ยังบอกไม่เขาอุ่นฉันเด้
Yeah.
But we have a big problem.
อ่าฮะ
Right, loose ropes,
อ่าฮะ
tight straps.
อ่าฮะ
But follow me round.
อ่าฮะ Why? Where you going?
Crack in my pink seat.
อ่าฮะ Yeah.
I need a new pink seat.
อ่าฮะ Yeah.
You got a new car today. Your first car.
Yeah.
That's your first car, that. Yeah, babe. I need a new pink seat, if the price is right.
Yeah. Okay.
Oh.
So have a look.
See if the shop. It's proper pink.
ฮะ
169 บาทจ้ะพี่ตัวนี้
เอาคือว่าแพง
จากของอย่างดีเลยครับผม
แพงเพราะว่าตัวหนาพี่ลองจับดูก่อนจ้ะ
โอ้ยเคยซื้อแต่นั่น
ร้อย
ตัวละ
กล่องละ
เดียว
100จานแล้ว
ซุมือร้อยเดียวบ่มีประโยชน์แล้วครับบ่ได้แล้ว
ซื้อกล่องละร้อย ซื้อแต่กล่องละร้อยอยู่เฮียนก็
บ่มีครับเดี๋ยวนี้บ่หายากครับผมยากเดี๋ยวนี้ครับผมอันนี้ร้อยเดียวครับนี่
ร้อยเดียวเต็มอยู่
คนละเนื้อ
ซุมือนี้มันล้าสมัยแล้วครับ ผมร้อยเดียวบ่
How much is this pink seat?
มีสมัยร้อยแล้วครับผม
อันโต๊ะอันนี้เท่าไหร่นี่
390
390.
Oh, if it fits, I'm having it.
นั่งได้นั่งได้
Hang on, hang on.
จ้านั่งดูก่อนนั่งดูก่อนจ้า
390, we paid 600 for it.
จ้า
No, we didn't.
นั่น
It's a bit low,
อ่าฮะ
<laughs>
but it's sold. Tell him.
เราคือดาราเนี่ยบอกแล้วดูเรา คือดารา
Do
เนี่ย
you want one on?
เนี่ยพี่จับตัวนี้ก่อนเนี่ย
Should we get it?
ตัวนี้มัน หนา
How much?
ไม่เหมือนของพี่ซื้อนะ 100
ครับผม เมียนครับผม
เออเนี่ยจ้ะมันขายคุณภาพ
อันนี้ร้อยเดียว
He keeps doing that.
เอ
That is sure how the good is.
อ
Yeah, how much?
เออ อย่างดี
160.
100อันนี้100
จ้า
The seats are, yeah, but we can get them for 100.
Uh-huh.
You want to get another colour for you?
No.
What do you mean? No, you're not going to sit next to me now.
เอาสองตัวลดได้พี่
What? No. At home I have something to sit and I'll sit on the pink chair video.
เอาคือเอาเก่งแท้
รถได้เท่าไหร่จ้านั่น
เอาสองตัวบ่คันสองตัวเอา 370 บาทก็ได้ครับผม
ถ้าเอาสองตัวลดได้หลาย
เอาอันเดียวนั่นล่ะคันรถหน่อยปานนั้น
อันเดียว <laughs> อันเดียวก็ได้ครับอันเดียวก็ได้
ตัวเดียวก็ให้ลด
จ้า
You can't buy one seat.
370 บาท
370บาท ก็ได้ครับผม
You got to buy two.
จ้า
เพิ่นว่า
No, only
390
390 บาทได้ไหม
370. But
อีหยังวะ
แนวนั่งครับผมนั่งดี
390, they only cut down only 20
ขึ้นยังเนี่ยครับเอียนหลังก็ได้
โอ้
baht, so I'm not gonna say that.
ย ดังบ่อึดบ่อยาก
ยาวาเหมียครับผมก็อยากยาวาเหมีย
อยู่เพียงเอเร่อยู่
ยาวายาวา
Your ma said, get your ma.
Is it?
คนที่เอาแล้วยาวาครับผมจ้าบัดเงินบ่อึดบ่อยากคือหาเขาอยู่ขันทาง วางสั่นน่ะ
You can't have one seat.
ครับ
เอาเนี่ยมันเป็นนี่ประโยชน์
Where you gonna put, honey?
กว่า
I'm
You gonna put
นี่ล่ะครับยางพาราแท้
going to put it round the back there once we move.
a แสงจันทร์ or
แล้วสิเอาอยู่แต่ ว่า
กอง
round the back what?
มันบ่เป็นของลอย มัน เป็นของกลาง
Well, right in Sunshines, yeah, once
งูแม่
จ้า
we move all the stuff and we've got somewhere to sit down
ตัวเนี้ย มันลอย
ของลอยผมมี ผมไม่ได้มาแก้ขาย
and watch the sunset.
No, you can sit down instead there.
ผมขายยางพาราอย่าง เดียว
I can
หนูบ่ได้
Well, we're buying
เบิ่ง
ขาย
one then.
เสียงแม่เบิ่ง
Huh?
นี่มอแม่เบิ่ง
ขายยี่ห้อ เนี่ยกลางงูเห่า
จังสั่งเนี่ยสั่งเฮา
มันเท่าไหร่บ่เนี่ย
อันนี้ร้อยเดียวอยู่ตัวเนี่ย
370พนาพลดให้
165 บาท
165 บาท
นี่แหม่บ่
จ้า 165
165
We get them for 100.
165
จ้า
แม่น
เอา160 บาทก็ได้พอแล้วเอาเก้าอี้น้ำก็ได้ได้อยู่
บ่ เอาหรอกเก้าอี้นะ
แม่จับยกเบิ้งหนาตัว
เอาตัวแม่จ้า
นี่แม่จากพาราบ่นี่
แม่ครับผมบริษัท SP เนี่ยแหละครับเฮียนครับผม
We can't get them for 100.
มันจะหนักๆดอก
The ones we get are okay.
โอ้
อ่าฮะ yeah.
ใส่เงินก็ได้ แม่ใส่รถครับผม
But the seat's a bargain.
อ่าฮะ
สบายเลยล่ะ
เอาไปใส่ของ
จ้ะ
Need anything else?
No.
ได้ก็ ตัวนี้มันหนา
Have you showed everyone what he's got?
เบิ่งดูจ้ะเต็มรถอยู่จ้ะมา
เราจะเอา
จ้ะ
จากบ้านไหนจ้ะเนี่ย
สองอย่างอยู่
มาที่ขอนแก่น
ขอนแก่น
จ้ะ
ขอนแก่น come from ขอนแก่น
ขอนแก่นใน
ขอนแก่น
Well, at least
เมือง
โอ้ยเบิ่งดูจ้ะ
he didn't waste his trip. He's sold pink seat.
ในเมืองอ่ะ อำเภอเมือง
I
อ๋อ
am ไก่
<laughs>
I am ไก่
You that?
แล้วจอนสิ
He name
That's his name.
ไก่
Guy.
Yeah.
Bry.
ฮะ
Bri
ปลาย
Bri
Bry.
ปลาย
ไปยัง
เป็นดาราหรือเปล่าถามสิ
Guy. Bry.
<laughs> อันดาราอันนั้นนั่นคันว่าได้เบิ่งอันคดีเด็ดน่ะเพิ่นออกคดีเด็ดอยู่จ้า
ไป
มาแล้วตัวผมพังว่าแล้ว ผมจำได้
He said it I'm think I see you somewhere.
นี่ว่าแล้วผมว่าแล้ว
คดีเด็ด
อัน
คดีเด็ดจำได้เลยว่าต่อไป
จ้าคดีเด็ดเพิ่นเต้นรถแห่น่ะจ้า
นี่
Don't want to see now.
ฝรั่ง ทางบ้านเราหลายเด้
โอ้ยอยี่นี่ติดใช้บ้านเพิ่นนะนี่เฮียนเพิ่นน่ะ
มวนขนาดเรามักอะ
อันนั้นอันนี้บ้านยายจ้าบ้าน
พี่
บ้านยาย
แป๋วบ่ทันได้เฮ็ด
โอ
ยายอัน
บ่ทันเฮ็ดจ้า
้ครับผม
มั่งสองสั้นออกเฮ็ดสั้นเดียวมันบวก
ว่า พี่
ยายเฮ็ด กำลังเฮ็ดเที่ยง
Seat sold.
พวกกินมาที่ยาย ครับ
เอาท้ายเสาแม่ยายท้ายเสา
โอเคจ้า เอาแต่เก้าอี้เด้อ
ใจก็ได้ครับผมก็ได้ครับผมจ้ะ
จ้าจ้าโอเคจ้า
ฮะ
สองสั้น
รถให้กันคือเก่าล่ะครับผมจ้ะ
So you like it?
I mean, is it pink or is that one pink?
แถวบ้านหนูเขา
What would you say is pink?
บ่อยนี่บ่ถือ
That not pink, that purple.
ยายอยู่น้ำปู
อันใส่
That's pink, isn't it?
pink. No, I think this one, this color is a
ฮะ
อันนั้นตัวใหญ่แพงกว่าหนากว่า
yes. อ่า This one, this one.
This colour.
จ้ะ
อ่าฮะ
Okay.
สีนี่ล่ะถือสูทเธอแล้ว
ได้เมียงามได้เมียงาม เนี่ยได้แฟนสวย
What's it say?
งาม
เอาอีหลีสิล่ะ
สวย No me.
เอาอีหลีสิแก้ว
โอเคจ้าเอาแต่เอาเก้าอี้อันนี้ละ
ครับผมครับ
จ้า
กล้องว่าเอาเต้
You get a car, I get a
ว่าเอาจักหาตัว
อ่าฮะ
เอาทำไม
เขาได้รถ
เอาจะหาตัวได้ให้
vintage seat.
เขาได้รถเพิ่นได้เก้าอี้ว่า
แม่น้ำ
บ่
ซั่นว่าจ้า
เอา
แม่บอกว่าให้เอากล่องเอาว่า
เก้ากระสด